ไปไป คอกเลยคอกเลย
ไป ไปมีเครื่องคนใส่
อืม
ไปไปไป
ไปไปไป คอกเลยไปคอกเลย
โอ้แต่ละตัว
อืมเหมือนอึ่งดูอึ่งนะ อึ่งอึ่ง
โอ้อีอังอีอีเกือบเลย
<laughs> ดูเผือกเผือก ดูท้องเผือก ไปเลยไปเลย คอกเลยคอกเลย อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง คอกเลยคอกเลย สายเลยสายเลย ถึงเวลาแล้วถึงเวลาเข้าคอกแล้ว
ก็เป็นส่วนตัวนะ
ไปไป
เอาไปหลายสักหน่อยเลย